โอ้ยสัตว์เลย ไหนวะ
พี่มาดึงกระเป๋าไปก่อนเดี๋ยวพี่จะเล่นไลน์นอกไป
เฮ้ยเฮียผมลืมกระเป๋าให้พี่พี พี่อ๋อพี่พีเอาทาบักมาใช่ปะ
พี่เอามาให้ดึงอีกอะโอ้ยเซ็งว่ะ
ไม่พี่โจมาใช่ปะล่ะ
เอาเดี๋ยวพี่เอามาใบเดียวเหรอ
ก็สองไง
ใช่
อ๋อมีอยู่มีฟิวกับพี่ เอาไป
ผมเอาไอ้นี่มาแชมป์แมน
เอ้าทำไมดึงไม่ออกอ่ะ เอ้าไอ้นี่มันบั๊กมันโยนไปแล้ว
ดรอปมาทางกระเป๋าดรอปทางกระเป๋า
พี่โจจะเอาก่อนหรือว่าจะให้ไปเปิดก่อน
ไม่ได้ไม่ เป็นไรน้องเข้าไปก่อนไปน้องเข้าไปก่อน
อ๋อมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กเจอแล้วเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ระวังพี่รีบมาเพราะว่ากลัวมันไหลหลัง ไปเปิดแล้วก็กัน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยบอทอะไรขนาดโอ้
อุ้ย เฮ้ยอะไรยิงมาวะ
บอทเหี้ยอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ
ทำไมกลัวบนขึ้นจังวะ
ไม่ไหวนะ เฮ้ย
เงินเรดาร์
ดูกลางไว้หน่อยนะพี่ดูหลังคนเดียวได้
ดูอยู่พี่ดู
พี่โจให้ผมไปดูลายไหนพี่โจ
ไล่ น้องดูแล้วพี่ไม่เป็นไรมาแล้วเต็มเลย
มาครับ
บอกแล้วมันอยู่ด้านหลังกูจริงด้วย
โอ้พี่โจตายเฮีย พี่โจไม่ตายนี่หว่าชื่อหายตกใจ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โอ้ what the fuck ไอเจยิงกูไอเจยิงกู
เจเจ
น้องเป็นเจล้ม
สวยน้องสวย หลังตีเต็มนะ
ผมกำลังมาพี่โจ
หลังตีเต็มให้
มีชิดผมพี่มีชิดผม
แค่ไปช่วยน้องก่อน โอ้โหไม่ล้มไอ้เหี้ยลูกหมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย
เอาหนึ่งเอาหนึ่งผมหนึ่ง
เจอพี่ไอ้ เล่นไม่ไปเหี้ยนี่เดี๋ยววาย
ไอ้ตะบุกให้
สะพานพี่สะพาน
แค่ไปดูน้องไป
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปตะบุกกำลังไปกำลังไป
น็อกมั้งน็อกมั้งน็อกมั้ง
ยังไม่เห็นวะน้อง อ๋อน็อกน้องสวย
ตายแล้ว
สวยสวยน็อกน็อกน็อก
เติมแม็กนะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวจริงๆตอนเนี้ย
เออน่ะผมหาอยู่
เหลือตัวเดียวอยู่หลุมโคตรเจ็บไอตัวนั้นอ่ะ
หลุมไหนวะพี่
หลุมบังเกอร์น้อง
เฮ้ย ทำไมบอทมันเดินไปเรดาร์วะ
อ๋อบังเกอร์ใช่ไหม
พี่เข้าไปยังพี่เข้าไปยัง
ยังไม่เข้า
พี่ไอไป
เฮ้ยเรดาร์มาฮัลโหลฮัลโหลเรดาร์มา
พี่ไอเข้าไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ไอเข้าไปกับพี่ไป
กับพี่ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ใช่เข้ากับพี่เลย
เฮียกูงงไปหมดแล้วเฮียเลนแรกก็เอากูเลย
พี่เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อนไปเปิด safe ไปฟาร์มเลย
มาเซราพีเซราพี่
สองไม่ก็สาม
ผมเดินกับพี่โจนะ
ได้แต่ว่าบุ๊กช้าเลยนะเพราะว่าตี้นี้เหลือตัวหนึ่ง
พี่มา
บุ๊กดูคิวไหนขึ้นเท่าไหร่ละ
อืม ขึ้นหนึ่งพี่อะ
โอเคแต่ว่าตัวที่หลง
มันชุบกันหรือเปล่า
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ได้พี่ดูอยู่
ชนะพีมาแล้ว
รอมันตายอย่างเดียวของพี่อ่ะของบุ๊กอ่ะ
มันยังอยู่มันยังอยู่นี่พี่มาน้องรัก
โอ้กูเข้าดีกว่าเฮ้ยกูไม่อยากยิงละ
เข้าเลยเข้าเลยพี่เข้าเลย
มาเร็วน้องรัก
กูรำคาญไม่ใช่
ยิงใครอ่ะ
น้องรักเร็วกระโดดมาน้องรักกระโดดมาจึง
ตัวกู
จึงจึงจึงจะถ่ายไปเลยน้องฟาร์มเลยเดี๋ยวพี่เฝ้าเอง
เดี๋ยวทำเป๋าอ่ะ
พี่โจ้ให้ผมออกไปช่วยไหม
ให้น้องเข้าไปก่อนพี่ให้น้องเข้าไปก่อนแล้วพี่ออกมาโฮ
น้องเข้าไปแล้วน้องเข้าไปแล้วน้องเข้าไปแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวได้ไหมเนี่ยลองนะ
บุ๊กโฮบนไว้รอตี้
อยู่บนอยู่บน
รอตี้มาเสือกเลยจัดการตี้เสือกเลยพี่ไอ้
มันน่ะ
พี่โฮ shooting ไว้เลยนะพี่ ถ้าออกมาได้ออกมาเลย
อันนี้ผมออกไปก่อนนะพี่โจ้ออกมานะ
ออกมาเลยครับออกมาเลยออกมา hold shooting เลย hold shooting ไว้นะอย่าให้มันมานะไอ้พวกเรดาร์เจ้าจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน
เออผมกำลังไป shooting พี่
มันน่าจะชุบได้ป่ะพี่
อ่ะชุบได้น้อง
ผมขึ้นคิวเดียว
มันชุบได้มันชุบได้
โจ้ผมทำบั๊กก็อยู่ห้องคอมนะเป๋าพี่อะ
หมดน้องตัวนี้หมดตัวนี้หมดตัวนี้หมดโฮ
เคผม hold shooting แล้ว
แน่นๆเลยตรงนั้นโฮแน่นๆเลยมันมาแน่
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ hold shooting ผมโฮสนามยิงปืนไว้อยู่พี่โจ
ใช่ใช่นั่นแหละมันอันเดียวกันพี่ บุ๊กกับแพรเอาให้อยู่นะ
นี่ตรงนี้
อยากไปช่วยเลยว่ะ ตรงนี้ตรง
เฮ้ย BS ผมหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ตรง
เชย
mark ตรง mark BS ผมหมดแล้วนะ
พี่ ดูหน่อยนะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
มันมา
ผมช่วยพี่โจนะทั้งนั้นนะ
เฮ้ย
ฝั่งนี้ตายหมดแล้วสิ
ใช้สไนด์ป่ะพี่โจไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนวะเหี้ยเสียวว่ะเกาะพังแล้วไงประเด็นอะ
ผมยังไม่เห็นไอ้ป่าหนูไอ้นี่เลยนะ
รีแพร์พี่ป่ารีแพร์ล่าสุด ตรงไหนพี่
ตัวนี้ตายไปตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนั้นอะ ไม่รู้ว่าคนหรือเปล่ามันหลบในพุ่ม
ป่าเช็คเด้อ
เกาะพังนะต้องเล่นปิดมุมหน่อยอะ เจอบุ๊กไม่ใช่ปะวะ
ตรงไหน
บอทปะวะ แต่บอทโฮข้างล่างเหรอบุ๊กบอทเล็งไปหลุมอะ ทางลงอะ
อ๋อโอเค บอลยิงใครยิงพี่เหรอ
โอ้ย
ยิงใครอะ
เฮ้ยตายเอ้ยคนนี่
ข้างใน
โอ้ what the fuck มันอยู่ต้นไม้ oh my god พี่ก็เห็นแล้วพี่ก็ยิงไปแล้วแต่ว่ามันไม่ตายไงมันร้องเฉย ตายน้องตัวนี้ เนี่ยบอท
ตรงนี้ไม่มีพี่โจ
โอเคพี่ให้โฮไว้ โฮแบบดูให้หน่อยเดี๋ยวเจ้าขนของไปก่อน
ดูอยู่พี่ไม่มีอะไร
มันมาตัวเดียวเปล่าวะบุ๊ก
ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่ไอตี้เนี่ยพี่ยิงไปแล้ว3ตัวตี้เนี่ยแต่ว่า ไอตัวเนี้ยมันมาตัวสุดท้ายเนี่ยไอตัว ที่มาในพุ่มเนี่ย
ผมกลัวแม่งเข้าไปยิงตะพีชิบหายเลยเฮีย
แอบดูได้พี่แอบดูได้
เฮียผมดูอยู่ทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งป่าหนูเมื่อกี้ผมลงไปดูแล้วมันไม่มีนะ ไอป่าหนึ่งนาทีอะ
แบบ สนหมดทุกอย่าง
ของพี่เหลือนิดหน่อย โอ้โหเซ็ต ดีดูเซตมันสิแต่ว่ามันมีลูกเจ็ดให้น้องว่ะน้องดูดี
น่ากลัวที่สุด ที่ น่ากลัวที่สุดคือ
ไม่ดี
snipe อ่ะ
อันนี้อะไรวะเฮ้ยโหเกาะ
อะไรวะพี่บวกกันตั้งเยอะเซตมันใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เท่าไหร่วะน้อง ดูพี่ให้มาช่วยเจ้าดึงของไปวะ
ผมไม่ได้ทำบั๊กนะกำลังวิ่งไปพี่โจ
ไม่ก็แค่มาดึงเฉยๆ
ได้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 
อยู่นี่นะ mark ฟ้าเอ้ยไม่ให้เอาไม่เอา mark นี่เอา mark นี่เออ mark นี่ mark ฟ้า
งั้นแสดงว่าดาวเทียมมีอยู่เด
ข้างรถ ดาวเทียมมันหนีมานี่พี่ไอตัวนั้นแหละที่มันหนีมา
ดาวเทียมอะ ไปแล้วจ้า
ลืมว่าต้องเก็บไอตัวที่ได้
เอาไปช่วยพี่โจดึงของนะ
ตรง mark พี่ตรง mark นะ
ตรงมาอ๋อตรงนี้อ่ะตรง
ใช่ใช่
เอามาอยู่ตรงนี้อะนะ
โอเค
ติ๊กไว้
ได้
โอ้ยลุงนี้น่าเอาเป่ามาทำ buggy ดีกว่า อุ้ยพี่โจเซ็ตใหญ่ใหญ่เลยอ่ะคือใหญ่เลยอ่ะ
ไม่น่าใหญ่
ไอ้ผมไม่ได้หลอกเล่นนะเนี่ยเกาะ5ไอ้เกาะ6อ่ะ หมวกเต็ม
ปลอมเหรอ เกาะปลอมเหรอ
แต่มันโยนกระเป๋าทิ้งอ่ะพี่โจ โอ้ผมต้องใส่เกาะแม่งไว้ เว้ย
เอานี่มา
เรียบร้อยครับตัวนี้หนักเลย
หนักเลย
หนักเลยแม่งเกาะ6อ่ะพี่ เกาะ6 74
ไม่ตอนแรกอะคือโจ้ยิงไปเว้ยพี่เดี๋ยวพี่ไปดูในคลิปนะมีย้อน คือไอ้ตรงที่โจ้ยิงตัวนั้นน่ะคือยิงไปเยอะมากเว้ยตอนแรกคิดว่ามันตายแล้วก็เลยไม่สนใจอะไรคิวไม่ขึ้นก็นึกว่าเป็นบอทเขานี่เอา ก็เลยขึ้นไปดูอีกมันนั่งหันไปยิงโอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยเอ้ยอยู่นี่เฮ้ยเอ้ยพี่ชิบหายแล้วตะบุกล็อกหน้าไว้เลยล็อกหน้าไว้เลยมันแอบอยู่เลยเฮ้ยเนตโอ้โหตายเลยกู
อยู่ไหน
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายพี่ตะบุกยัดได้
เฮ้ยตาย
เอ้ย
เลือดไม่ลด
มัน
ข้างล่างใช่ไหมมาลงล่างไปบุ๊กหิวเลย กูว่าแล้ว
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เว้ยเอ้ยเฮีย
หิวได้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 
สโมก
หิวได้หิวได้หิวได้
สโมก
หลบมาพี่หลบมาหลบมา
ถอยมา ถอยมา มันมุดไปฝั่งนู้นแน่เลยผมว่า
ไม่ยังมุดยังไม่มุดอยู่ฝั่งนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่
เนต
ชุบได้เลยชุบได้เลยชุบได้เลย
โอ้ยสัตว์โคตรเฮียเลย
โอ้โหอยู่ข้างล่างนี่เองโอ้โหน้องเขานั่น
ตัวเดียวตัวเดียวนั่นแหละพี่โจ้
เนี่ย
ไปแล้วเหรอพี่
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นมันน่าจะมุดไปฝั่งนู้นมั้ง
ไม่ดูฝั่งนู้นนะทั้งนั้นนะ
ถอยมาฝั่งนี้แพ้ถอยมาหลังบังเกอร์เลย
ผมสับเกาะเล่นคืนเหมือนเดิมดีกว่าไม่ไหววะที่เกาะเฮียนี่ไม่ไหว
ใครโดนใครไอ
ผมเดี๋ยวผมเล่นให้ก่อนพี่โจ้ผมเล่นให้ก่อน
บุ๊กไปดักฝั่งนู้นเลย
แก๊สฝั่งนี้ใช่
พี่แก๊สไป ฝั่งนี้มันไม่กล้าขึ้นแล้วแหละ พี่ดูหลังให้บุ๊กลอง ไม่ตอนแรกที่พี่บอกบุ๊กไงว่ามันเล็งไปหลุมอะ <coughs> บอทเล็งไปหลุมอะไม่คิดว่ามันจะเป็น
เดี๋ยวผมเอง มันอยู่ข้างล่างเหรอพี่โจอยู่ข้างล่างไง
ใช่อยู่ข้างล่าง ระเบิดไล่ไปเรื่อยนะพี่ไอ้ถ้าจะเล่นอะแต่ว่าจะปาแก๊สไปนะพี่มี
ผมไม่มีที่สุดแก๊สดิพี่โจโอ้โหที่ผมจะลงไปยัดมันเนี่ย
สอง
เนตไปก่อนนะพี่โจ
เดี๋ยวโจ้ไล่ไปให้บุ๊กเล่นไม่เป็นไรพี่โจ้ไล่ไป
สโมก
มีระเบิดไหมสักลูก
โอ้เยอะเลยพี่โจอ่ะ
มีนะมีอยู่นะ
โยนมาโยนมา
เอาไปพี่เอาไป
มันน่าจะไปไล่บุ๊กอะเพราะว่าพี่ไล่ไปแล้วเนี่ย ชิดอยู่พี่มันอยู่ชิดเราปะ ตาย
ตายควายเหี้ย
<laughs> ฟอลหรือเปล่า
สัตว์
โอ้โหเกาะใช้คุ้มเกินเกาะหกเนี่ยใช้คุ้มจริงพี่แบบ คุ้มเลยอะ แดงเถือก ไม่ใช่กระเป๋าเรานี่หว่ากระเป๋าใครวะเนี่ย
เอาหน้ากากกันแก๊สมายืมก่อนดิ โหเซ็ตแม่งโคตรน่าประทับใจพี่โจไอ้เซ็ต
แต่น้องเขาลูกแพงมานะพวกสไนเนี่ย
80พี่โจแรงมาก ลูกแรงลูกแรง
โอ้ฟอลลูก80ก็แรง แค่มีศพนี้นะฝากเอาดึงเข้ามาหน่อยมาฟ้า
ไอ้นี่เหรอ โอ้โหพี่โจ
พี่เอ้ยบุ๊กดึงได้เป้าเซตอะ
ผมไม่ พี่โจลองดูเกาะข้างนอกที่ผมโยนไว้ดิเกาะ 6แล้วนิ่งเซ็ตแม่งอีก
ดึงหมวกกับเกาะให้หน่อยดิ เฮ้ยไม่ใช่หมวกมีแค่หมวก มีแค่หมวกตัวนี้มีแค่หมวกกับหูฟัง
โอเคได้พี่ ไม่แล้วเกาะหกอีกอะพี่
ก็หกเอาเดี๋ยว บุ๊กได้ป่าว
หกขาวนะหกขาวบาเริ่มอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
เนี่ยหกขาวบาเริ่มอยู่เนี่ยพี่โจ
เอาได้ก่อนพี่เดี๋ยวไปโยนไว้ให้เดี๋ยวค่อยให้น้อง ค่อยให้พี่ดึงแป๊บเดียวอยู่ละ เดี๋ยวโจ้
ได้เลยพี่จิงโจ้
ไปเปิดเซฟก่อน
เฮ้ยใครออกอ่ะ
หุ้ย
เอามีคนหลุดพี่บุ๊กหลุดปะเนี่ย
โอ้บุ๊กกูแตก บุ๊กกูโดนทนายยิงแตก
อ้าวพี่ดิดหลุดไปไหนอะ พี่ดิดพี่หลุดนะพี่
โอเค เก็บได้แล้วเว้ย
ทิ้งหมดแล้ว16อุ้ย
ตัวเหลือจะเชื่อ
โอ้นาฬิกา โฟนเดอร์โอ้โห น้อง เซฟฟ้า การ์ดฟ้าเมาหน่อยนะในเซฟเยอะ
โอ้ยเฮียตัวโคตรหนักพี่โจ้
เดี๋ยวไปใช่ อุ้ยยา เนี่ยอยากได้มากเลยยาเขียวเนี่ย
เฮียแล้วแจ็คพอตต้องเป็นผมด้วยนะเฮียกำลังขึ้นมาตรงอุโมงค์เลย
เข้าไม่ได้วะ
โอ้โหมีโฟลเดอร์เหมือนกันในเซฟไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้น้องๆอย่าลืมแต่พี่โยนของทิ้งไว้
อยู่ข้างบนก็ได้นะชิบหายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยแกก็เข้าเซฟนั้นมาดึงของเซฟนี้แล้วก็ดึงไอ้ของทองตรงนี้แล้วก็เซฟฟ้าก็เสร็จเลย พี่ต้องไปข้างนอกอีกไง
ผมมี2ปืนกระเกาะ6อันนึงแล้วก็หมวก5อันนึงครับ
กำลังไปจ้า
นั่นๆพี่พี40 ล้านตรงนี้ให้เห็น
ใช่
เออใช่ก็เฮียแล้วพี่หลอกน้อง เงินมันไม่ถึงอยู่แล้ว40 ล้านอะ อุ้ยโซโม่วิ่งตัวปิวเลยอะ พี่โจทำบั๊กให้พี่สอนทำบั๊กไปแล้วดิ
ก็ไม่ได้ทำ
ใช่ปะ
มีแต่ให้น้องอะทำ
เปล่าบัคพี่วางอยู่ห้องคอมนะ เฮ้ยแล้วสองช่องที่หายไปคืออะไรอะเฮ้ยของแดงเหรอ
ไม่มันไม่มี มันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย
อ่ะสองช่องที่มันเว้นไว้อะนะ
เออมันเว้นไว้อย่างนั้นพี่ก็งงเหมือนกันว่ามันเว้นไว้ทำไมวะน่ะ
What
โคตรคม
สินห้าไหมเออกระสุนห้าใช่ได้ พี่บุ๊กเราบนเราล่างอะพี่
บุกเอาเลยเราบนเราล่าง
พี่พีจะให้พี่ไปโยนไว้ไหนนะครับน้อง
โยนหน้าทางออกก็ได้
ได้
เราบนเราบนเราล่างอะพี่บุ๊ก
รับคำสั่งครับ ใช่ <laughs> พี่โจแม่งวิ่งเป็นจรวดทางเรียบเลยอ่ะฮาว
ตัวเบาดิชอบ
อัสซา มันไม่ทางออกเหรอครับ
ออกทางนี้พี่ไอ้ออกทางนี้ อ๋อออกทางนู้นก็ได้นี่หว่า
ออกกระเช้าก็ได้เวลามันถึงแล้ว
เออว่ะลืม
ชื่อ
โอ้โหเกาะอย่างแน่นเลย
กระสุน80เฮ้ย โอ้โหพี่เจ็ดแค่ตั้งคนตั้งเยอะไม่ยิงไอ้เหี้ยยิงกู
พี่ ปืน130,000กับเกราะ
พี่นี่
หมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
เออใช่พี่โจให้พี่มาดูดแค่ตัวเดียวอ่ะนั่นน่ะตัวเดียวเลย
เอ้าแล้วตัวข้างล่างพี่ไอ้ไม่ได้ดูดมาเหรอ
หมดแล้ว ตัวล่างไหนก็พี่โจ mark ตำแหน่งตรงเนี้ยเนี่ยพี่โจ mark ตรงเนี้ย
ตรงไหน
เออเดี๋ยวตรงจุดน้ำเงินเนี่ยผมก็ไปเก็บตัวนี้มาเดี๋ยวพี่
แล้วตัวล่างสุดล่ะที่ยิงล่าสุดอะ
อ๋อฟอพ
อ๋อโอี่เค
หม
ไม่มีอะไร
วกสามเกาะสามไอ้หมวกก็ไม่หมวกสามเกาะสี่เกาะลายทหารน่ะ
โอเคป่ะ ไปออกกันดีกว่า
ตัวล่างดูดมาแล้ว คือเซ็ตมันดีที่สุดคือปืนนะครับพี่โจที่เหลือได้ไม่ค่อยดี
ถ้าเอาแค่มูลค่าออกอะเนี่ยนะ
มันไม่ได้เลย
อาจารย์
มันทางมันต้องถึงอะ
อาจารย์
ใช่
ไปไล่ขายเลยไหนขายได้ก็ขายเลย
ราคามันไม่ถึงหรอก
พวกของม่วงของเมืองเริ่มขายทองก็ขาย
ทำไมผมออก19วะกูไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ย เอ้า อ๋อผมเก็บยามันมา กับกระเป๋า ทาเวล พี่ขอโทษพี่ลืมให้กระเป๋าทาเวลว่ะน้อง
ดีแล้ว
เผื่อเอาไว้พี่ทำบั๊กแค่
โอ้ MK นี่ใช่ปะเซ็ตขาวเนี่ยถือ MK
ใช่ MK สุกี้
ก็ไหน MK อะ
จดไปแล้วไงพี่